สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องแฟนคลับ FC ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ มาเด้อกินข้าวนำกันครับผม ตั้งเตาแล้วนะครับผมเรียบร้อย <laughs> มื้อนี้แม่แอนเข้าครัว ห่วย บ่แม่นต้มไก่ บ่แม่นตัวนี้นะครับผม ตั้งเตาแล้วนะครับผม ทอดหยังน้อมื้อนี้น้อนะครับผม สงสัยสิเป็นอาหารกับข้าวเจ้าเด้อนะครับ คันแม่นมีน้ำมันนี่นะครับผม เอา แม่แอนเข้าครัวครับมื้อนี้ครับ กินข้าวนำกันที่ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ เมนูหยังมื้อนี้แม่แอน ห่วย ปลาทูเค็มตัวนี้ โอ้ ของแซ่บ ของแซ่บ แม่แอนสิทอดปลาทูเค็มสู่กิน นึกว่าสิเป็นผัดเป็นจืนกับข้าว สิกินกับข้าวเจ้าน่ะนะครับ ทอดปลาทูเค็มเด้อพี่น้องเด้อ จ้ำ แล้วก็ทอดบักพริกแห้งนะครับผม นัวๆ เนาะ บ่ได้กินดนเลยเด้ครับ หากินยากอะเด้อ หากินยาก หากินยาก อันนี้คือหอมแม่นบ่แม่แอน เอาหอมลงก่อนเนาะครับเนาะ หอมแดงนะครับ เฮาซอยแล้ว เฮาเอาลงทอดครับ เอาไว้กินกับแม่นบ่แม่แอน เอาไว้กินกับนะฮะ ทอด มันจะเริ่มฟูขึ้น ฟูขึ้นนะฮะ สำหรับในส่วนของหอมแดงนะครับ ซึ่งนอกจากหอมแดงแล้วก็จะมีพริกแห้งนำ ที่เฮาสิใส่ทอดนะฮะ ที่เราจะใช้ทอดนะครับผม หลังจากที่ทอดหอมแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ อย่าให้ไหม้แฮงครับ เอาส่ำเหลืองๆ นะครับ แม่แอนก็จะเอาพริกลงแล้วนะครับผม ต่อไปคือพริก อย่าลืมนะครับเด้อ รอบแรกคือทอดหอมก่อนครับ รอบสองคือทอดพริก แล้วก็รอบสุดท้ายนะครับผม ทอดปลาทู ปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มนะครับผม อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ แม่แอนเอาพริกขึ้นแล้วนะครับผม เอาปลาทูเค็มลงนะครับ นี่คือการทอดนะฮะ การทอดปลาทูเค็ม ปลาทูแดงแม่นบ่แม่แอน เออ เอา คักแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้กินอาหารทะเลครับ <laughs> อุบลราชธานีกับทะเลนี่นะครับผม เป็นพันโลพุ้นเด้อครับ ไกลกันครับ เป็นพันกิโลพุ้นเด้อ บุญหลายสายยาวครับ ที่ได้กินอาหารทะเลครับ มื้อนี้ครับ แม่แอนเฮ็ดอาหารทะเลให้กินครับผม หลังจากที่ทอดประมาณ 2 นาทีนะครับผม แม่แอนตักพักแล้วนะครับผม เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันครับ คือปลาทูนี่นะครับ มันสุกอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเราเอาลงทอดให้มันร้อน ให้มันอุ่นซื่อๆ ครับ คล้ายๆ กับการอุ่นนั่นแหละนะครับ คล้ายๆ กับการอุ่นนะฮะ บ่ต้องทอดดน ถ้าทอดดนมันสิแห้ง มันสิแข็งครับ มันสิบ่แซ่บนะครับผม ตอนนี้ก็คือพักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ให้สะเด็ดน้ำมัน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พาข้าวต่อนะครับ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก อาหารทะเลครับ มากินข้าวนำกันบัดนี้นะครับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับผมวันนี้กินอาหารทะเล
ได้ดอกไม้อาเซน
มีดอกไม้ด้วยนะครับกินอาหารทะเลนะครับวันนี้100,000กว่ากิโลเด้อครับที่ห่างจากทะเลครับอุบลราชธานีครับบุญหลายสายยาวได้กินข้าวกับอาหารทะเลครับผม ปลาทูเค็มครับ ทอดใหม่ๆมีพริกแห้งทอดมีกระเทียม มีหอมทอดนะครับส่วน
บลอน
ดอกอัญชันหลังบ้าน
ลอน
นะครับหลังบ้านส่วนอันนี้จะเป็นหมูยอของพี่หมูหวานนะครับ
ลอน ข้ามันเงิน
หมูยอของพี่หมูหวานพ่อหมานจะกินปลาทูเค็มพี่หมูจะกิ่นหมูยอใช่ไหม
ใช ใช่ไป มัน
มันเป็น
ร้อนพริก
มันมีพริกใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เผ็ดหรอกลูก
เพชร
กินเผ็ดมันจะได้แลนหัน
เฮ้ย
ใช่มาหอมก่อน หอมก่อนแก้ข้าว <laughs> แก้ข้าว
วันนี้มั้ง
<laughs> มา มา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  <laughs> โอ้บ่ได้กินดนบ่ได้กินดนพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดนบ่ได้กินดน ต้องเอาให้เข็ด ต้องเอาให้เข็ด
ให้มารู้สัก มารู้ เดี๋ยว
เอามาลูก
เดี๋ยว
เอามา
มันเห็ด
มันเผ็ด เพราะว่า ในหมูยอมันมีส่วนผสมของพริกไทยครับเพิ่นก็เลยเผ็ด
พริกไทย
พริกไทย พริกไทย มันหอมเลยไหมแอนมันหอม หอมไหม ปลาทูทอดใหม่ๆมันหอม ทอดไม่กินเลยครับถ้าเอาไว้นานเนื้อมันสิแน่นครับมันสิบ่หอมครับสิบ่แซ่บ แล้วก็มันจะหอม หอมเจียวน้ำครับ หอมเจียวก็หอมแล้วก็ หอมพริกผงน้ำหอมพริกแห้ง หอมพริกแห้งน้ำนะฮะ ยำ <laughs> ยำใส่กันรสกลางน้อยๆนี่เกิดรุ่นเฮาดอกนะครับ <laughs>
ให้เลย เอาไปหน่อย น้ำ
มื้อนี้กินง่ายๆครับ ผมทอดปลาทูเค็มครับ กินง่ายกินง่าย จ้ำขี้มันนี่แหละ
เฮ้ย
จ้ำขี้มัน
อี มันกินบ่ไหล
หืม
มันกินขี้บ่ไหล
บ่ กินได้
มัน
ได้แซ่บ
เจียว
หืม
เจียว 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 ปักมือ
อร่อยนังหรอ ถ้าผมเป็นคนที่มักกินนัวๆครับ จ้ำทุกครั้งต้องมีตอนปลาทูติดมาด้วยนะครับ ถ้าบ่ซั้นมันบ่นัวครับ แล้วก็ผมจะจ้ำนี้อีกนะครับ มันถึงจะหอมครับ หอมเจียว พริกสดก็มีครับ พริกสดก็มี แซ่บ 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 แซ่บ
บ่แซ่บ
แซ่บอีกแบบหนึ่งนะครับ มา มา ทอดปลาทูเค็มใหม่ๆครับ หอมนัวครับ ลูกหมู ฝากลูก
กดติดตาม
ฝากกดติดตาม
เฮ้ย
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ ให้
ให้หนู
ให้น้องหมูหวาน
ให้หนู
ให้หนู ให้ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ ให้กำลังใจแม่แอนผู้เข้าครัวนำนะครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะฮะ แต่ว่าผมก็ยังกินต่ออยู่ดอกครับ กินต่อ กินต่อนะฮะ เดี๋ยวพ้อกันเมนูหน้านะฮะ แม่แอนเข้าครัว ขอบคุณหลายๆครับ วันนี้ทอดปลาทูเค็ม โอ้ สุดๆไปเลย อยากให้มากินนำเด้พี่น้องเอ๋ย